เข้าสู่ตรงนี้ต้องเอาคู่กินใส่มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอ้า มาคนเดียว
พยายามขยับสิ
ไม่ได้เห็นเมื่อกี้ล่ะอุ้ยตายแล้ว
เอาเลยนะเบียดสิเบียดตี โอ้ เรือมารยาทงาม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวดูเดือดคู่ดูเดือดก็มีแล้ว
ถูกต้อง
โอ้ปีหน้าคงจะฝากไว้กับท่านผู้ใหญ่อุตสาหครับตรงนี้มาดูกันครับปีหน้าไม่ต้องเพิ่มให้เยอะหรอกครับเอาเท่าที่ไปได้เท่าที่สินน้ำใจมีแค่นั้นพอนะครับ
ก็ ถ้าเป็น อยู่ช่องเจ็ดสีก็โบนัสแตก
ใช่
เรือกูขี้สูสี
โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชม โอ้ ในขณะที่มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเลยเอาแล้วมาตอนนี้ชิงลำดับที่3ที่4ประเภทถ้วยข้อนี่จะบอกให้เรียบทางดูจะโกนหรือไม่ตอนนี้จะโกนได้หรือไม่โกนได้เพราะว่าเจอกับเจ้าพ่อหลวงอุดมเอาเลยจะอุดมขนาดไหนเพราะว่าเจอนักเลงจากทางดูนั่นคือเรียบทางดูนั่นจะบอกให้เหยียบ120ไม่สเม็ดเลยทีเดียวอัดกันมาแบบนี้ว่าจ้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 าและจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมใส่เกียร์5เปิด6สูบติดเถอโบเลยที่ต้องถามว่าตอนนี้เรียบทางด่วนแล้วนะสุดท้ายพอกับเจ้าพ่อหลวงอุดมร่องน้ำสี่น้ำเงินตอนนี้เบียดทะแยงมาโค้งกินตัวนี้ใส่กันมาแต่โค้งกินไปจับเป็นตัวทางด่วนบอกว่าไม่ยอมเอาสิเอาสิรางวัลใครจะเป็นฝ่ายได้พอดีจริง3 4เพื่อทางด่วนลงน้ำแดงเจ้าพ่อหลวงอุดมร่องน้ำสี่มาเบียดมาโค้งกินตัวไปหนีเท่าไหร่ใส่กันมาหูก็อื้อตาก็ลายตายแต่ยังไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ไม่ยิงกันลงน้ำมาสองใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม เรียบทางด่วนก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้พยายามเบียดขึ้นมาอยู่ร่องน้ำสีแดงหลายๆคนบอกว่าร่องน้ำสีแดงเป๊ะๆเอาจะเป๊ะได้ขนาดไหนหรือจะเละตุ้เป๊ะแม่เจ้าพ่อแสนอุดมเจ้าพ่อหลวงอุดมเอาแล้วพยายามขยับตีมาก่อนแล้วพยายามขยับตีมาก่อนพยายามขยับตีมาก่อนว่าอย่างนี้เรียบทางด่วนพยายามจะตีพยายามเบียดตี ตีมาติดๆแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับจะจี้จะไปสนใจกับเจ้าพ่อจะรอทางด่วนหรือไม่หรือว่าทางด่วนจะโกนเจ้าพ่อเที่ยวนี้มาดูซิว่าใครโกนใครเจ้าพ่อว่ายังไงทางด่วนว่ายังไงเอาละไว้เอาละว่าตอนนี้ทั้งสองลำจะคุยกันไม่รู้ตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีคนที่ยกของแม่ระวังจะเหยียบน้ำทันนะจะบอกให้ เอาละไว้และสุดท้ายก็
รั่ว เข้าเส้นชัยโอ้ยพวกเราแลนเบาหวานแล้วก็บอกขึ้นจ้าเถีย
ผลการแข่งขันนะคะชิงที่3นะคะประเภทเรือท้องถิ่นนะคะประเภทชายนะคะระหว่างทีมเรือเรียบทางด่วนกับทีมเจ้าพ่อหลวงอุดมนะคะผลการแข่งขันนะคะ ที่3ได้แก่ทีมเจ้าพ่อหลวงอุดมค่ะ
น้ำแดงทองล่องน้ำเงินครับเชิญที่จุดปล่อยเลยครับ
ต่อไปนะครับเป็นคู่ประจำปี
องค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้อง ศรีนรงค์ ร่วมกับ ชุมชนท่าลาดภูมิใจเสนอ เรือคู่ชิงชนะเลิศประเภทท้องถิ่น ได้แก่ นางคำปิว พบกับ เรือสำเภาทอง ขอเชิญท่านนำรับชมได้ณบัดนี้
ว่ายังไงจอมยุทธหรอ เที่ยวนี้วิทยายุทธแก่กล้านักท่านลองมาวิเคราะห์ดูสิว่า คำปิวกับสำเภาทองนี่ ท่านมีความรู้สึกนึกคิดเป็นยังไงท่านจอมยุทธใหญ่
เขาบอกเจ้าแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วครับคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศครับเรือท้องถิ่นประเภทชายโอ้โห ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่ารอบชิงชนะเลิศด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีสมกิจประเภทห้าบายบายพี่น้องจากเจ้าถิ่นขับปิวลงน้ำสีแดงเจอกับสำเภาทองน้องพี่เอาละว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวหรือถึงสองรอบตอนนี้ต่างคนต่างไม่มองหน้ากันแล้วไม่ต้องคุยกันไม่ต้องโซเลยเพราะพวกนี้บุญกฐินมาดูหมอลำก็จะกินเหล้าแก้วเดียวกันเดียวนี้ขับปิวว่ายังไงขับปิวว่ายังไงสำเภาทองว่ายังไงใส่กันมาแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้า
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่ยังบอกแล้วครับว่าคู่นี้เป็นคู่สำคัญประเภทของจริงนางคำปิวร่องน้ำแดงโอ้โหเจอสำเภาทองเอาแล้วใครจะสำก่อนใครเอาแล้วเริ่มพยายามเบียดเสียดกันขึ้นมาตอนนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหัวเรือยังหัวเรือหางเรือยังเสมอกันเป๊ะแม่แต่ว่าใครจะเละไม่เละอันนี้ไม่รับประกันแม่ความมันกำลังบันเทิงกำลังบันเจิดแล้วจ้า เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูตอนนี้คำปิวร่องน้ำแดงพบกับสำเภาทองร่องน้ำสีน้ำเงินเอาแล้วที่นี่กอดขอกันมาที่เจ้าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบหัวต่อหัวไทยต่อไทยต่างคนต่างที่เลี้ยวแหลมไปเอาแล้วที่นี่กูเอาตัวพาลูกพาหลานลบดีครับฟังให้ดีไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดตอนนี้คำปิวมาไปตรงนี้สำเภาทองจริงๆคู่ที่เอาแล้วนี่เดี๋ยวแหลมไปมันดูแล้วดูแล้วดูแล้วใครจะยิงอยู่ไม่ต้องพูดใส่กันมาแล้วครับผ่านผู้
เอาเลยคู่ที่สูสีดูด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 ีใส่กันมาเลยที่ว่าไม่มีใครยอมแพ้เลยเดียวคำปิวก็บอกว่าไม่ยอมสำเภาทองก็บอกว่าแพ้ไม่ได้เที่ยวนี้แพ้ไม่ได้จะบอกว่านักมวยจะแพ้ได้ยังไงด้วยศักดิ์ศรีด้วยบารมีเรือประเภทหาผ่านประเภทท้องถิ่นพี่น้องจากบ้านท่าราชตำบลศรีเจริญอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์คำปิวกับสองลำทองคำปิวกับสำเภาทองคำปิวกับสำเภาทองและสุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
แข่งขันนะ รอบแรกนะคะ ชิงที่1นะคะ ระหว่างทีมเรือนางคำปิวนะคะ ในลู่น้ำแดงพบกับทีมเรือสำเภาทองในลู่น้ำเงินนะคะ รอบแรกนะคะ ชนะไปได้แก่ทีมนางคำปิวค่ะ
ยังมีโอกาสแก้มือนะครับสำหรับกับสายน้ำนะครับ ช่วงกับสายน้ำยังมีโอกาสนะครับ
สรุปแล้วเฮียคุมนางสนะ
โอ้ย ซุ่มนั่งเว้ากันไหม
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับ หลังจากดูเรือท้องถิ่นเรามาดูเรือโอเพ่นบ้าง ปล่อย3ลำครับ3ลำเอาทั้ง3เราไม่ทิ้ง
ครับผม
1 2ไปอยู่ประเภทถ้วยกอ
ใช่
ลำดับที่3อยู่ประเภทถ้วยที่ไม่ได้ซื้อ
ถ้วยขอครับ
ถ้วยขอ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมปล่อยทีเดียวสั่นมาหน่อยหนึ่ง แม่ เอาแล้วครับถือว่าเที่ยวนี้ดูเดือดสู้กันจนถึงดีกา เริ่มลุ้นกันตั้งแต่จับฉลากล่องน้ำแล้วครับท่านผู้ชมสามลำ
เรือผู้หญิงไม่ได้จับเลยครับเพราะว่าแข่งมาแล้ว1เที่ยว ก็รออีก1เที่ยวเท่านั้นเอง เรือผู้หญิงนั้นนะครับถ้าพร้อมปล่อยลงมาเลยครับไม่เป็นไร เที่ยวแรก สุภาพสตรีนั้น นะครับก็ สาวขวัญใจ สว่างกับสาวแสงจันทร์ นะครับถ้าพร้อมปล่อยลงมาเลยครับกลับสายน้ำรอบชิงชนะเลิศ นะครับ เอาขึ้นไปเถิน
เอาขึ้นไปครับขึ้นไป
โอมหลวงพี่ติ้งอยู่สายหลังนิมนต์เขาหน่อย รอบเราต้องกระชับเวลาร่วมกัน รอบสามลำนั้นทีมศักดิ์สิทธิ์ครับน้ำเงินอยู่ฝั่งทางนู้น แล้วก็ นมนาแซงหรือว่าเพชรนาแซงล่องน้ำแดงครับอยู่ฝั่งทางนี้ส่วนที่อยู่ทางกลางนั้นเป็นเรือหลวงพี่ อยู่ตรงกลางครับ
หลวงพี่ไหนล่ะคือบ่บอกแน่
หลวงพี่ติ่ง
หลวงพี่ติ้งจากวัดไหน
รับรองว่าเป็นหลวงพี่โคงก็แล้วกัน <laughs> แม่นบ่แม่นบ่อุ้ม
ก็ยังเห็นเรืออยู่ในทุ่นอยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้เป็นเรือผู้หญิงเอาผู้หญิงก็ผู้หญิงครับ
เป็นเรือคู่ชิงชนะเลิศกลับสายน้ำ
ครับผมได้ครับไม่เป็นไร
เป็นขวัญใจสว่างกับนางสาว แสงจันทร์นามสกุลไม่บอก
ก็แสดงว่า
ขวัญใจสว่างอยู่ในลูกน้ำแดงนะครับสาวแสงจันทร์อยู่ในลูกน้ำเงินนะครับ
ครับผม
ขอเสียงสาวแสงจันทร์หน่อย ขอใจสว่างหน่อย มาบ่ต้องย่านขี่กระมวยลักของเด้อเพราะว่าขี่กระมวยกับมาเบิ่งเรือคือกัน
เรียกว่าสาว ขวัญใจสว่างอะนะ
ปาดขวัญใจสว่างมาเบิดบาทนะครับอาจารย์แดงครับ
เป็นคนที่ชนะก็เป็นขวัญใจสว่าง
เป็นขวัญใจสาวเลยครับเที่ยวนี้
อีทะเลาะกันต่อ
ขวัญใจสว่างจะปิดจ็อบได้หรือไม่
ใช่
หรือจะปล่อยให้สาวแสงจันทร์ตีตื้นคืนมาอีกหนึ่งเที่ยวเพราะฉะนั้น อย่าให้ มัมมี่คืนชีพว่าเพราะฉะนั้น
มาแล้วเป้ เอาละครับเสียงออกแม่นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็แม่นางสาวนี่เองไม่ธรรมดาแล้วครับเริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญกระเจิดกระเจิงตั้งแต่ออกมาโอ้โหช็อกโลกทีเดียวแม่ไม่ธรรมดาแล้วเป็นรอบกับสายน้ำของเรือผู้หญิงเรือสตรีมาแล้วจ้า เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมเรื่องจับตาดูจะนี้ไม่จะพูดเป็นคนขวัญใจสว่างรอบน้ำสีแดงโอ้โหเป็นคนสาวแสงจันทร์รอบน้ำสีน้ำเงินตอนนี้เอาละดิจะมีรอบสามเลยจะแก้ลำได้มุงเงินเดียขึ้นมาโค้งกินตัวตีจะเต็มประตูจะเวสาวสว่างสว่างบอกว่าสว่างบอกกับตีขวัญใจสว่างกับตีตอนนี้แสงจันทร์เบียดตีเบียดมาโค้งกินตัวตีไม่จะพูดมันคนสายนะคุณตัวตีจูนี่ก็จะใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วก็ตอนนี้ใส่กัน เลยทีนี้ครับขวัญใจสงัดเที่ยวแล้วไปฝ่ายชนะเที่ยวมาดูเที่ยวนี้สายใจแสงจันทร์มายังไงสาวจันทร์มายังไงแสงจันทร์มายังไงเริ่มคู่ขี้สูสีดูดิหัวพี่หัวท้ายเบียดได้หัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดแล้วหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดท้ายก็เริ่มกลับโอนต่างกันแล้ว
เอาแล้วแม่เบียดเป็นลูกไม่ธรรมดาถือว่าเป็นแดงมาแพ้
ว่ายังไงว่ายังไง
สาวแสงจันทร์สาวแสงจันทร์ลุ้นไหวไหมลุ้นไหวไหมเอาเลยขวัญใจสว่างขยับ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 ทีละนิดทีละนิดขึ้นมาแล้วจ้า
เริ่มจะขยับเริ่มจะขยับสู้เขาแม่เขาสู้เขาพ่อสู้เขาสู้เขาเอาเลยเอาเลยขวัญใจสว่างสาวแสงจันทร์บี้เข้ามาแล้วสาวแสงจันทร์บี้เข้ามาแล้วบี้มาบี้มาบี้มาเอาเลย สุดท้าย เที่ยวนี้นั่งบักกาบักกันแพ้
นั่งกระไร กับประกาศรถละน้องเนี่ยไปกระไร
แข่งขันนะคะระหว่างสาวแสงจันทร์กับขวัญใจสว่างนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะคือ ขวัญใจสว่างค่ะ
ครับผลปรากฏว่าขวัญใจสว่างนะครับได้เป็นแชมป์ประจำปี 16 นะครับในปีนี้นะครับลำดับที่ 1 นะครับ ลำดับที่ 2 สาวแสงจันทร์นะครับ ลำดับที่ 3 นะครับอีงาง อีก 2 ลำก็หมดตัดตาลอยลำไปเด้อ สองเที่ เป็นเรียบร้อยไปนะครับสำหรับเรือฝ่ายหญิงนะครับ ได้ผู้ชนะเลิศ1 2 3 4เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอามวนพี่น้องมวนเอาขอเสียงหน่อย เอาขอเสียงพี่น้องจากคุ้มสว่างเนาะ สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตา ตกน้องเดินทางสุขสำราญ ในงานชาติมา โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีอางน้องฝากไว้ที่น้องจงโดดปราณี ใจ ของความรักให้สดใสขอให้น้องคนดีจงเห็นใจ หรือที่ว่าอายอยากจนคนดี อายสิหาเงินทองไปขอแต่งขนมแพงอายพร้อมจะไปขอน้องคนดีตั้งตารอน้อง เอาบวชพี่น้อง บ่เรื่องเขาบ่ บ่รอมาขายนกเขา มันขานบ่อยู่บ่เศร้า มันขานบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวสื่อซอยอายแน่ อายเป็น สาวต่างแดนอยากบ่มีแฟนผู้สาวบ่เลี้ยวแล หลอกให้เขาจนว่านาอายแน่ หลอกให้เขาจนว่านาอายแน่เห็นใจอายแน่เด้อสาวคนไทยนกขาวของอายโตโผ มันขาดยุกโลยามเห็น แน่นกเขาก็ลายคันเลี้ยงนกแท้แท้ นกเขาก็ลายคันเลี้ยงนกแท้แท้เขาก็เลี้ยงนกแท้สื่อเอาไว้ แน่
ที่หนึ่งนะครับประเภทชายสอง